ได้เห็นเนื้อหาในเอกสารแล้วเนี่ยครับ วิเคราะห์ความเป็นไปหลังจากนี้ยังไงบ้างฮะ
ก็ผมว่าขออนุญาตนำเรียนเป็นสามประเด็นนะฮะ
ครับ
อืมอืม
ประเด็นแรกผลการสอบสวนอาจจะออกแนวที่ว่าตรวจสอบพบว่ามีความเชื่อมโยง แต่พยานหลักฐานอาจยังไม่ชัดเจน
อืม
ก็อาจจะไม่ไม่มีความผิดส่งกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สองคือตรวจสอบเพราะว่ามีหลักฐานเชื่อมโยง
ครับ
บุคคลใกล้ชิดถึงแม้จะไม่ไปถึงตัวท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อืม
นะครับก็อาจจะมีความเห็นว่าเห็นควรส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายดำเนินการต่อเช่นปปช ปปง
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็แนวทางนี้ก็ส่งกลับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกับแนวทางที่สามคือตรวจสอบพบว่ามีความเชื่อมโยงหลักฐานชัดเจนเห็นควรให้ท่านนายกรัฐมนตรีพิจารณาลงโทษตามระเบียบของข้าราชการพลเรือน
อืม
ครับ
ให้ปปช ปปง และ ดี เอส ไอ
อื้อฮือ
ดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไปตามหน้าหน้าที่ประเด็นนี้ ไม่ได้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและอาจจะถึงขั้นให้ออกจากราชการ
อืม
แล้วก็จะส่งผลต่อบำเหน็จบำนาญด้วยนะครับเพราะท่านจะ
โอ้
อืม
เกษียณปีนี้ก็เป็นสามแนวทาง
อืม
อ๋ออ๋อ
นะครับ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ อาอาจารย์อาจารย์แนวทางที่สามน่าสนใจ แนวทางที่สามที่มันร้ายแรงสุดเนี่ยนะอาจารย์แสดงมองว่ามองว่าจริงๆเนี่ยคณะกรรมการเนี่ย เอ่อผลออกเสร็จปุ๊บเนี่ย ขึ้นอยู่กับนายกจะให้คุณให้โทษได้เลยก็ได้ถูกไหมอาจารย์ถ้าเป็นแบบนั้นถูกไหมฮะ
อำนาจอยู่ใน อำนาจอยู่กับท่านนายกอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
อ่า
ท่านนายกเนี่ยเป็นประธานของทั้งกตรและกตช
ค่ะ อืม
นั่นหมายความว่าเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้กำกับดูแล
อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรง
อือหือ
พูดง่ายๆคือเหมือนหัวหน้ากับลูกน้องอะครับ
ครับ
ลูกน้องทำผิดเนี่ยหัวหน้ามีอำนาจเต็มเลยตามกฎหมายในการดำเนินการว่าจะทำยังไง
เออเออเออ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของหัวหน้าครับว่าจะผลประโยชน์ของใครเป็นหลักครับ
ค่ะ
อื้อหือ
และจะเอาความสัมพันธ์ ต้องการรักษาความสัมพันธ์กันไว้
อืม
ก็แล้วแต่เพราะว่าบรรทัดฐานของแต่ละสังคมไม่เหมือนกันใช่ไหมครับอย่างปีที่ผ่านมาในที่อังกฤษเนี่ยถ้ามีการติดตามข่าวนะครับ ตำรวจอังกฤษเนี่ยส่วนหนึ่งกระทำความผิดเช่นความรุนแรงในครอบครัว
ครับ
หรือรู้เห็นเป็นใจกับเพื่อนร่วมงาน ที่จะไม่ดำเนินการสืบสวนในคดีที่เข้ามามีการแจ้งความ ทราบไหมครับว่า โทษแค่แค่รู้เห็นเนี่ยนะครับและไม่ดำเนินการต่อนะเขาให้ออกก่อนเลย
โอ้โห
อืม
ก็เขามองว่าเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่คุณคุณต้องทำคุณต้องรายงานแต่คุณไม่ทำ
อืม
เพราะฉะนั้นเมทหรือ
อืม
Metropolitan Police Bureau เนี่ยกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่กรุงลอนดอนที่อังกฤษเนี่ยเขาจึงก็ได้รับการยอมรับความเชื่อมั่นอะไรก็ก็ระดับก็สูงกว่าประเทศไทยครับ
อื้อหือ
ครับ
อืมอืมอืม
อืม
อาจารย์ฮะผมว่าคนที่ติดตามคดีนี้มาเนี่ยมีประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งที่ทุกคนสนใจอะฮะก็คือเรื่องแนวทางการปฏิบัติต่อบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อที่มันจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันหรือไม่นะฮะคือมันมีถ้าดูรูปการแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมาเช็คบินทีหลังส่งกลับมาก่อนหรือว่ามันมีโอกาสที่จะต่างกันถ้าดูจากการเส้นทางของคดีอาญาที่จะมีผลต่อวินัยเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันมีโอกาสไหมฮะที่มันจะไม่เหมือนกันสำหรับบิ๊กโจ๊ก
อืม
คือ
กับบิ๊กต่อ
อืมอืม
ครับของทั้งสองท่านมีทั้งความเหมือนและความต่าง
ครับ
ความเหมือนคือ ก็มีการถูกกล่าวหานะครับแล้วก็อยู่ในกระบวนการการสอบสวนด้วยกันทั้งคู่เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเรื่องพัวพันเกี่ยวกับเว็บพนัน
ครับ
แล้วก็มีเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงไปยังบุคคลใกล้ตัว ง่ายเงินเราวิ่งรอบตัวคนใกล้ชิดเลยครับ
อืม
ครับ
และเงินเนี่ยเส้นเงินวิ่งไปถึงบุคคลใกล้ชิดด้วยซึ่งตรงนี้บางท่านก็ได้มาสัมภาษณ์ผ่านสื่อไปแล้วว่าเป็น
อืม
วิทยาศาสตร์ หมายความว่าพิสูจน์ณวันนี้สัปดาห์หน้าเดือนหน้าปีหน้าเส้นเงินก็ยังอยู่แก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ครับ
ก็ได้ผลเหมือนเดิม
ตรงนี้เป็นวิทยาศาสตร์ได้ผลเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแต่ความต่างคือคนหนึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ การสอบสวนได้มีการดำเนินการของท่านรองโจ๊กเนี่ยทราบว่าได้มีการดำเนินการมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
อา
แต่ขณะที่ท่านผบตรเองเนี่ยทราบว่ามีการดำเนินการอย่างจริงจังเนี่ยนะครับก็ตอนที่ทางท่านทนายตั้มเนี่ยได้มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดี
ครับ
แล้วก็หลักฐานไปให้หรืออาจจะมีการกล่าวหากันมาก่อนหน้านั้นแล้วเช่นจากทางฝั่งของ เครือข่ายลูกน้องผู้ใต้บัญชาของทางรองโจ๊กเองเนี่ย
อืมอืม
ก็มาโชว์ตัวเลขโชว์การเงินเส้นทางการเงินที่โจ๊กให้เห็น ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายสำคัญคือต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนดำเนินคดีอาญาครับ
อืม
อันนี้สำคัญเพราะว่าจะเริ่มนับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมีความต่างตรงที่ของท่านรองโจ๊กเนี่ยโดนกระบวนการเริ่มไปก่อน
อืม
ของท่านผบเนี่ยกระบวนการเริ่มมาทีหลัง
ครับ
นะครับแต่สุดท้ายปลายทางก็ต้องมาดูว่าตกลงผิดหรือไม่ผิดนะครับแล้วก็ศาลจะเป็นผู้ตัดสินนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
อืมอืมอืม เอ่ออัปเดตท่านผู้ชมนิดหนึ่งจริงๆแหล่งข่าวคนสำคัญเมื่อครู่เนี่ยได้โทรศัพท์กลับมาหาน้องฝ้ายอาจารย์เราไปอยู่น้องฝ้ายผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะฮะมีแหล่งข่าวสำคัญโทรโทรศัพท์กลับมา
ครับ
<laughs> นิดนึง
บิ๊ก บิ๊กโจ๊กโทรกลับมาค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการโทรหาบิ๊กโจ๊กจะถามเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ไม่รับสาย แต่เมื่อกี้โทรกลับมาแต่ไม่มีโอกาสได้รับสาย
น่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจอาจจะมีความเคลื่อนไหวอะไรก็บ้างเดี๋ยว
ครับ
ค่ะเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
เดี๋ยวต้องโทรกลับนะ
ว่ากัน
ต้องโทรกลับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับแน่นอนค่ะ ช่วงพักเบรกโทรกลับแน่นอน
ครับ ครับ
อาจารย์อาจารย์ผมผมถามนิดเดียวอาจารย์ครับอาจารย์เป็นแบบนี้เนี่ย อาจารย์พรรคพวกเพื่อนฝูงอาจารย์ยังเป็นตำรวจอยู่ถูกไหมฮะ
ครับครับ
เขาเขาคุยกันขมเลยไหมเรื่องนี้เรื่องที่แบบจะมีคนกลับมากลับมาแล้วเขาคุยกันหนักไหมอาจารย์เพื่อนเพื่อนพรรคพวกเพื่อนฝูง
ครับเนื่องจากมี บันทึกหลุดออกมาเมื่อวานนี้เองถูกไหมครับว่า
เออ
ค่ะ
จะมีการ กลับของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าจะกลับมารับราชการต่อ นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็เลยยังไม่มีโอกาสให้พูดคุยกับพวกเพื่อนเท่าไหร่ไม่ได้เจอกันนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็ก็มีการพูดคุยกันอยู่บ้างครับแล้วก็ก็อึดอัดกับระบบอึดอัดกับสภาพที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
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 ที่ว่าหลายคนตำรวจหลายนายก็เขาก็อยากทำงานนะไม่ได้อยากจะให้
อืม
เออ
ถูกกล่าวหาลักษณะแบบนี้แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเวลาเขาก็ถูกพัวพันไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
เออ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 
อืม
อาจารย์อาจารย์ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยอาจารย์ผมเล่าให้อาจารย์ฟังนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ เคยมีพนักงานสอบสวน บางท่านเหมือนกันนะที่ถ้าอาจารย์สังเกตหรือเราสังเกตดีๆเนี่ยอาจารย์เวลาที่เขาไปยื่นเรื่องเช่นไปยื่นเรื่องปปชเอ่ยไปยื่นเรื่องให้หน่วยงานหน่วยงานนี้เอ่ยซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสองบิ๊กตำรวจเนี่ยอาจารย์ สีหน้าแววตาอาจจะบอกบุญไม่รับหลายๆคน เป็นเป็นเหมือนอาจารย์เขาคุยเรื่องนี้บ้างไหมอาจารย์คือไม่อยากจะทำคดีนี้เลยไม่อยากจะมายุ่งเลยแต่โดนเอาชื่อไปใส่ในคณะพนักงานสอบสวนมีบ้างไหมอาจารย์เพื่อนๆคุยเรื่องนี้ไหมอาจารย์นะ
ครับจริงๆแล้วผมว่าเราน่าจะรับรับทราบตรงกันนะครับว่าเหมือนกับ คนที่ไม่เกี่ยวข้องอะครับเขาก็ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง
ค่ะ
ถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องก็เหมือนกับว่าจะโดนลากเข้าไปด้วย
เออ อื้อ
เพราะ
อืม
หือ
อะไรครับเพราะว่ารองโจ๊กอายุราชการท่านยังเหลือหลายปีถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
สมมตินะฮะสมมติ
เออ
วันหนึ่งข้างหน้าเปลี่ยนรัฐบาล เกิดรองโจ๊กกลับมาแล้วก็มีโอกาสได้มาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เออ
แล้วลองคิดดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมล่ะฮะ
โอ้โห
ในวงแวดวงตำรวจนะเขารับรู้รับทราบตรงกันอยู่แล้วครับว่า
อืม
หรือแม้กระทั่งการรับราชการก็ตาม พอใครขึ้นอ่าก็ต้องมีผู้ใต้บัญชามีลูกน้องที่เคยทำงานมาด้วย
ครับ
ค่ะ
หรือ อาจจะมีคู่ขัดแย้งกันก็ได้ในองค์กรในหน่วยงาน
อื้อ
อืม
นั้นๆอันนี้ปฏิเสธไม่ได้
หือ
ค่ะ
อืม
นั่นก็หมายความว่า ถ้าโดยเฉพาะถ้าเกิดคนมาเป็นผู้นำเนี่ย ใจไม่กว้างพอใจไม่เป็นธรรมพอก็จะเกิดกระบวนการเอาคืนนะฮะ
อื้อ
อืม
ครับ
หือ
อันนี้น่ากังวลครับ
อืม อืม
แสดงว่าตำรวจน้องๆนี่น่าจะตกอยู่ในภาวะจำยอมเรียกแบบนี้ได้ไหมคะอาจารย์โต้ง
คือก็ต้องต้องเรียนว่าไงครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเป็นระบบตำรวจที่เป็นระบบแบบ traditional policing กิจการงานตำรวจแบบดั้งเดิม
ค่ะ
อื้อหือ
ก็คือยึดผู้บัญชาเป็นหลัก
ครับ
อ่าแล้วก็ฟังแต่นายระบบแบบทหารสั่งต้องทำอะไรประมาณนี้
อืม
อื้อหือ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้คือเขาก็อึดอัดนะครับกับระบบแบบนี้
อืม
แต่ผมนำเสนอนำเรียนมาอย่างต่อเนื่องว่าเราต้องปรับให้เป็นแนวคิดแบบ modern policing ตำรวจสมัยใหม่
ค่ะ
อืม
จนกระทั่งปัจจุบันบางท่านก็บอกเป็น millennium ไปแล้วไกลกว่านั้นอีกแล้วนะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าเราค่อยๆขยับไปก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
อื้อหือ
ครับ ครับ อาจารย์ฮะมีข้อสงสัยหนึ่งนะฮะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้นะฮะโดยเฉพาะการมอบหมายให้อาจารย์วิษณุเป็นคนแถลงข่าวเรื่องนี้ทั้งที่จริงๆเนี่ยคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งสามคนเนี่ยโอ้โหระดับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะฮะอาจารย์คิดว่าทำไมต้องเป็นอาจารย์วิษณุฮะ
ใช่
คือเรายอมรับตรงกันนะครับว่าท่านอาจารย์วิษณุท่านก็เป็นกูรูทางกฎหมายครับ
ครับ
ครับ
ท่านก็มีความแม่นยำมีความเชี่ยวชาญสองคือท่านก็อยู่มาได้ทุกยุคทุกสมัยครับ
อืม
ในเรื่องของความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายของท่านเพราะฉะนั้นท่านนายกอาจจะมองว่าการให้ท่านวิษณุมาอธิบายในประเด็นข้อกฎหมายต่างๆก็จะทำให้สังคมอาจจะมีความคลายแคลงความสงสัยน้อยลงหรือเปล่าอันนี้ต้อง
อืม
หรือหรือมากขึ้นนะจ๊ะ
ตั้งคำถามไว้นะครับ นะครับหรือมากขึ้นนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอฟังแถลงและประการต่อมาสำคัญคือ
ครับ
สื่อมวลชนที่มารอรับฟังแถลงข่าวคงจะมีหลายสิบคำถามที่จะถามท่านนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อาจจะเป็นเรื่องข้อกฎหมายด้วยซึ่งเพราะฉะนั้นท่านวิษณุก็น่าจะเป็นบุคคลที่สามารถจะให้อธิบายในสิ่งนี้ได้แต่แล้วก็ตามต้องเรียนตามตรงนะครับว่า
อืม
ณขณะนี้เหมือนเรารับชมกีฬาฟุตบอลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงเทศกาลฟุตบอลพอดี เรามีกรรมการตัดสินฟุตบอลใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้ชมเองเนี่ย ดูฟุตบอลกันเนี่ยเราก็จะบอกได้ว่ากรรมการเนี่ยเป็นกลางหรือไม่เป็นกลาง
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรก็ตามที่
อืม
รัฐรัฐบาลพยายามสื่อสารแถลงอะไรก็ตามสุดท้ายไม่สามารถค้านสายตาผู้ชมได้หรอกครับ
อื้อ
ค่ะ
อืมอืม
ฮือ
อืม
อืม
ครับเมื่อวานผมมีโอกาสคุยกับอาจารย์นิดนึงอะนะฮะ
อืมอืมอืม
ก่อนที่เราจะนัดหมายสัมภาษณ์กันวันนี้อาจารย์บอกว่าถ้าจัดการเรื่องนี้ไม่ดีพอสำหรับรัฐบาลเนี่ย อันเนี้ยอาจจะอันตรายและส่งผลถึงคะแนนเสียงด้วยอาจารย์
อื้อฮือ
อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะ
ครับจริงๆแล้วผมว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับหนึ่งคือ มีปัญหาตั้งแต่เรื่องการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ปีที่แล้วแล้ว
อืม
และในคำสั่งของท่านนายกเองที่ท่านลงนามคำสั่งก่อนนั้นเนี้ยท่านก็เขียนอธิบายเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ
ครับ
แล้วท่านก็เป็น คนที่เสนอชื่อท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านปัจจุบันนี้แหละ
ครับ
เข้าที่ประชุมกตร.เพื่อจะแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งก็ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านปัจจุบัน
อืม
ค่ะ
สองคือพอเวลาท่านแต่งตั้งมาแล้วมีปัญหาตามมาและปัจจุบันท่านก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้และผลการสอบสวนของคณะกรรมการก็จะมีการแถลงวันนี้
ครับ
ฉะนั้น
ครับ
ถ้าผลแถลงออกมาเนี่ย ค้านสายตาผู้ชม พูดง่ายๆผิดหวังอ่ะ อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้คือส่งผลต่อคะแนนรัฐบาลไม่มากก็น้อย
อืม อื้อ
อืม
อืม
ก็เพราะว่าท่านเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงด้วยนะครับโดยกฎหมาย
ฮือ อื
ครับ
มๆๆๆ
อืม
ซึ่งซึ่งไอ้คำว่าผิดหวังเนี่ยอาจารย์มันประเมินยากเลยนะ ว่าผิดหวังแบบไหนแบบไหนไม่ผิดหวังหรือขึ้นอยู่กับอารมณ์กองเชียร์ของสองตำรวจอาจารย์อาจารย์อาจารย์บอกแบบมองอาจารย์มองแบบไหนว่าแบบไหนคือผิดหวังแบบไหนคือไม่ผิดหวังอาจารย์นะ
ครับคือ หนึ่งคือขึ้นอยู่กับ ฝ่ายใครเชียร์ใครไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือประชาชนถูกไหมครับ
อื้อฮือ
ครับ
ก็มีความเห็นแตกต่างกันอยู่แล้ว แต่สองคือสำคัญครับ ผมว่าถ้าประเทศเนี้ยมีหลักนิติรัฐนิติธรรม
อื้อฮือ
มีความยุติธรรมอะ คนจะชื่นชมอะแค่นี้เองแล้วกัน
อื
ค่ะ
ม
อืม
และประเทศจะเดินต่อไปได้
โอ้โฮ
อืม
แต่ถ้ายังทำเหมือนเดิมอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปแก้อะไรมากมายครับแก้ที่ตัวคนที่มีอำนาจที่จะทำกล้าตัดสินใจกล้าคิดเนี่ย แล้วคะแนนเสียงจะมาเอง
ครับ
นะครับ
อื้อฮือ